สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ วันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับนักเรียนช่างพัดมุกดาหารนะ ตัดผมทรงอะไรคะช่างพัด
Skinhead ค่ะ
มันยาวมันสั้นขนาดไหนอะ
skinhead เบอร์3นี่จะความยาวอยู่ที่10มิลลิเมตรค่ะ
9 10 มิลลิเมตรนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณพี่เขาก่อนว่าความยากของ skinhead นี่มันเป็นยังไงพี่
คือผมของผมเนี่ย มันจะมีหยิกกับตรงอยู่ในที่เดียวกัน
อ๋อครับ
คือถ้าช่างที่ตัดไม่เป็นเนี่ยเขาจะไม่ไถไปไถมาเงี้ย
ครับ
พอเราไปสระปุ๊บมันจะโดดโดดเด่
อ๋อก็หมายความว่ามันจะกดตัวใช่ไหม
มันจะปรากฏตัว
ครับ
ก็คือถ้าไปตัดที่ร้านบางร้านเนี่ยต้องตัด2 ถึง 2 ร้าน
อ๋อครับมันถึงจะเนียนใช่ไหม
ถึงจะเนียนครับ
ถึงจะเนียบ
ครับผม
เดี๋ยวให้ช่างพัดเขา
ขนแล้วขนเข้าตา
ตัดจนกว่าจะเนียนจนพี่เขาจะพอใจค่อยให้กลับบ้านนะ
เนี่ยหนูไม่ปล่อยกลับบ้านแหละ
ไม่ปล่อยแหละอยู่กันอยู่ที่วัดนี่แหละ
<laughs>
ดู
อยู่กันอย่างนี้แหละ
ไม่ผมว่าเป็นผมที่ตัดยาก
ครับ
คือตัดลงทรงเนี่ยปราบเซียนเลย
ครับ
อ๋อโอ้ยดีจังเลยอ่ะหนูได้ตัดผม
โชคดีนะ
พี่
เธอทำบุญด้วยอะไรมา สังเกตนะครับว่าช่างพัดนี่ไปทั้งไหล่เลยนะถ้าไปชกมวยนี่ก็หมัดหนักนะ ครับหัวก็นิ่งๆครับหัวไม่ต้องโยกไปตามมือนะ หัวนิ่งๆเฉยๆนะ รู้สึกว่าเธอจะไปทั้งตัวนะ แสดงว่าผมมันหนามากเธอต้องไถทีละนิดอย่าไถเยอะ
ทีละครึ่งหน้าหวี
แค่เทคนิค
ครึ่งหน้าไอ้ครึ่งหน้าแบตเตอรี่ยน
ครึ่งหน้าใบมีด ค่อยๆใช่ไหม ผมมันหนาจะเราจะไถไปไหมมันไม่ไป
เพราะว่ามันหยิกกับตรงในตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกันและอย่างหนึ่ง
มันจะตัดยากนิดนึง
ขอบคุณครับเธอ
โอ้ยถ้าหนูตัดผมพี่ผ่านนี่ อาจารย์ต้องอันนั้นเลยนะ
ต้องซื้อรถซื้อบ้านให้ซื้อรถซื้อบ้านให้
พาไปเลี้ยงเลยนะ อาจารย์ต้องพาหนูไปเลี้ยง
จ้าจ้า
ข้าวเลย
อยากกินอะไรบอกเลย มีทุกอย่าง กี่โมงแล้ว
กินข้าวเดี๋ยวไปกินข้าววัดนะ
เก็บของกวาดลานวัด ไป นั่นแหละถ่ายไป ค่อยๆถ่ายไปสบายๆหยอดน้ำมันยังอ่ะปัตตาเลี่ยนอ่ะ
หยอดแล้วค่ะหยอดแล้วค่ะ
โอเค ถ่ายไป นั่นแหละลองต้องดูว่าผมบัญชีไปทางไหนอ่ะ
จริงนะ
ผมบัญชีไปนู่น
ผมมาทางนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทางนั้นอีกทีหนึ่ง
เธอต้องใส่มาเนี่ย เอาถ่ายค่อยๆถ่ายไป
เราจะไปรอบหัวนี่แหละ เดินรอบหัวลูกค้า <laughs> จริงนะผมของ
พี่เขาย้อนไปย้อนมาใช่ไหม
ลูกค้า ลูกค้าหันลูกผมลูกค้านี่หันไปสเปะสปายจริงอันนี้หมายถึงผมนะคะ
ใช่ใช่
อืม
ก็คือมันจะมีทั้งหยิกทั้งตรง
ใช่ใช่
ปนกัน
เป็นอย่างที่ลูกค้าว่าจริง
ถ้าตัดลองทรงนี้ปรับเซียน หัวเบี้ยวด้วย
<laughs> นั่นแหละผมเยอะก็ดีพี่มันจะได้กันแดดด้วย
หน้านี้ไม่เป็นไรถ้าหน้าหนาวเป็นปัญหา
นี่ครับค่อยๆไถนะครับทีละแถวทีละแถวนะ มันเหมือนจะดูจะง่ายนะมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหม
ๆเนาะจริง
ก็ยากอยู่มันซับซ้อนอยู่นะ
ไม่ง่ายนะครับ
อ่า
ยากอยู่
ปกติตัดเองได้ผม
ช่างไม่ได้กินเงินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ช่วงโควิดเนี่ย
ครับช่วงโควิดนะ ค่อยๆถ่ายไปแต่กดลงไปหน่อย นั่นแหละกดให้มันแนบหัวนิดนึงนั่นแหละตรงไหนมันไม่หมดก็ถ่ายย้ำๆใช่ไหม
ค่ะ
ย้ำๆซ้ำๆดูว่าทิศทางของผมมันชี้ไปไหนก็ถ่ายย้อนต่อแค่นั้นเอง
ค่ะ
แม่ผมมันชี้ไปหน่อยสุขุมวิทซอยนานา แล้วก็ไปดักอยู่ที่ซอยนานามาดักมาทางนี้
อืม
ถ่ายขึ้นมานี่ ถ่ายส่วนขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหมเพราะมันก้นหอยตรงนี้มันหมุน
ค่ะ
นั่นแหละนะ
เดินสองรอบสองรอบแล้วก็ย
ยังไม่หมดใช่ไหมั
งไม่หมด
มันเหมือนจะเอ๊ะมันจะหมดมันก็ไม่หมด
มันก็ไม่หมด
นี่นะครับความลึกลับซับซ้อน ความยากของทรง skinhead อ่ะ
เพราะผมแต่ละคนไม่เหมือนกัน
นะ ใช่ครับ ดีครับดี
ไม่หมด
8 โมงถึงเที่ยงลองถามอาจารย์ลิต้าดูดิว่าไหวไหมแกเอารถมาเอง ที่คนนี้ด้วย ลองได้ไหมได้ไหมสองหัว
อ๋อไม่หนูมีงานต่อ
มีงานต่อไม่ไหวแล้วกลับบ้านแล้ว
หนูมีธุระอยู่มีธุระวันเสาร์หน้า
มีธุระ เสาร์นู้นอ่ะ15 เมษายนค่อยว่ากัน ชาวบ้านก็อยากจะให้ต่ออีกนะครับช่างใหญ่
มันไม่ทันไม่ได้จริง
ต้องกำหนดเวลานะครับไม่เกินเที่ยงนะ เนื่องจากทุกคนมีร้านตัดผมนะต้องไปตัดผมต่ออีก ต้องไปธุระต่อนะนี่มาวันนี้ก็มาเป็นจิตอาสา ตัดผมฟรีเพื่อประชาชนไม่มีใครจ้างมาแล้วนะ มีได้เงินไหมช่างพัด
นะอยากได้เงินค่ะ
ไม่มีใครจ้างมานะขับรถขับลามาเองเหมารถเหมาลามาเองนะ
อ๋อวันนี้มาทำบุญ
ยังมาทำบุญด้วยแล้วก็มาฝึกมือด้วย
มาฝึกมือ
นะ นี่
ได้บุญ
นะครับไถดีครับ
เห็นไหม รอบนี้รอบที่สี่แล้วเนี่ยที่วนเนี่ยก็ยังมีแบบ
เห็นไหมเนี่ย 5 นาทีแล้วกว่าจะหมดนะ
ก็ยังมีแบบกินผมเรื่อยๆอยู่
ครับก็ไถจนกว่ามันจะไม่กินจนกว่ามันจะเนียนเท่ากัน
นะลูกค้ารู้ใจผมตัวเองด้วย
ใช่ไม่ธรรมดานะ
<laughs> ลูกค้ารู้หมดเลยว่าผมตัวเองแบบไหน
ใช่
ปกติเมื่อก่อนนะผมตัดช่างระดับประเทศเลยนะ
โอ
ค้รับ
ไม่บังเอิญบ้านเขาอยู่ตรงข้ามบ้านผม
อ๋อครับ
อ๋อ
อยู่แถวๆนี้นะ
นี่สินะอาจารย์ยังกินอยู่เลยอ่ะ
ก็ตัดไปครับตัดไปเรื่อย
มันต้องสอยไปสอยมาเรื่อย
นั่นแหละมันได้ฝึกมือเราด้วยฝึกข้อมือฝึกกล้ามเนื้อฝึกความอดทนเราด้วย
ถ้ารอบหน้ามานะผมให้ตัดรองทรงให้ดู
อ๋อครับเยี่ยมครับเยี่ยม
ว่าจะตัดได้ไหม
นะ ครับครับ
ปราบเซียนขนาด skinhead ขนาดนี้
ทีนี้กันขอบเลยครับ ใช้หวีกันเลยครับ
แล้วตรงนี้ล่ะคะอาจารย์
จ้ะทั้งหวีใช้หวีจ้ะหวี
ใช้หวี
จ้ะ ลองฟันเบอร์4ใช่ไหม
เบอร์3ค่ะ
เอาเบอร์3นะเอาไปเอาหวีมากัน
คุณพี่เขาเอาเบอร์3ค่ะ ในหวีหนูอยู่ไหน
เอาหวีหนาๆแข็งๆหน่อย หวี standard อะ
นี่ อยู่ไหนเนี่ย สีชมพูได้ไหมอาจารย์เพราะว่าสีขาวหนู
ได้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  ได้ได้
ลืม อยู่ร้าน เดี๋ยววันไหนหนู
ตัวนี้จ้ะ ก็เก็บขอบออกเลย ไม่ยาวเนี่ยก็เก็บเอียงหวี
ค่ะ
ใช้หวีด้านห่างนะคะ
ค่ะ
เก็บขอบนิดเดียว นั่นแหละส่วนเกิน ปลายหวีค้ำหัวเลย ปลายหวีค้ำหัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เก็บออกเลย มานิดเดียว แต่งจอนเนี่ย นั่นแหละ พอ เนี่ยเก็บบางๆให้มันบางนิดเดียว เพราะเราต้องใช้อะไร ให้มันมีความยาวประมาณ10 มิลลิเมตรใช่ไหม ก็พับหูลงเก็บ ก็ใช้มุมเลื่อนด้านซ้ายเก็บใช่ไหมปกติอะ เก็บออกเฉยๆยาวไป อีก
ได้ไหมอาจารย์
สวยพอแล้ว แค่นั้นเนี่ย มันแยกแบบออกไปเยอะมันอาจเขาอาจจะ skinhead รองฟันเบอร์3ผสมรองทรงสูงก็ได้
นี้เราก็กันออกเลยหรือว่าเราต้องซอยก่อน
ไม่ เอียงหวีแค่นี้ตัดแค่นี้ คือเราต้องคงความยาวมากที่สุดอ่ะ แต่พวกบริเวณตีนผมเนี่ย ใช่ไหมจุดที่ 1จุดที่1ที่2ที่3แล้วก็เก็บ
แต่มันย้อน
กันขอบเลย ความเลื่อนลง เอากันเลยจ้ะกันเลย กันเลยกันเลย นั่นแหละกันจิกลากลง นั่นแหละดี เอาพอตัวเนี้ย ฐานทรงมันอยู่นี่ ใช่ไหมเนี่ยฐานทรงอยู่ตรงนี้แล้วก็จิกตรงนี้ center เลย
ค่ะ
เป็นรูปตัว U กันเลย เอา center ก่อน นั่นแหละ
พี่พัดผมขอหนังยาง
แต่งให้เป็นรูปตัว
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
U แต่งรูป U แต่งเลย ข้างล่างไถทิ้งเลยเนี่ยขนอ่อนเนี่ย
ค่ะ
เราต้องคุยให้ชัดนะว่าพี่จะเอาแบบ ธรรมชาติไหมหรือจะเอาแบบ ลองฟันเบอร์2เบอร์1ก็ได้เบอร์ 0.5ก็ได้
ไม่ต้องครับธรรมชาติ
นะเราคุยกับลูกค้าเอา
เราไปแต่ผมมาผมขาวไปครึ่งหัว
โอ้โหเหรอ
ใช่ skinhead แล้วก็ไทยผมมีครึ่งหัว
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้า เสาร์นี้ ชาวบ้านใจดีนะ เอาข้าวกล่องมาให้ช่างตัดผม มาให้ลูกศิษย์ช่างใหญ่กินกันคนละกล่องละกล่องนะ มีไอติมอีกนะ มีไอติมอีกนะเห็นไหมเหมาไอติมให้กินอีก เจอ ผู้ใหญ่ใจดี อันนั้นถ่ายทิ้งเลยค่ะ นั่นแหละ ข้างหน้าเธอก็กันเหมือนทรงฟาสเฟดเมื่อวานที่เรากันไว้ใช่ไหม
ค่ะ
กันหน่อยๆก็ถามคุยเขาพี่เขาจะกันไหมหรือจะ กันออกนิดหน่อยพอ
ก็ยิงแค่ skin ก็คือการตามลายผมแค่นั้นจบ
เออ ไปลุยเลย นั่นแหละ ไปกันมาเลยจ้ะ ง่ายๆสบายๆ เอาพับหูไปข้างหน้า นั่นแหละเก็บเลย
ด้านนู้นให้นิดนึงค่ะ
ใช้มุมด้านขวาจ้ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นแหละ ดี ตรงนี้ยาวอยู่หลังไม่หู นี่ตรงนี้ พับหูไปข้างหน้า พับหูใช้มือซ้ายพับหู มือซ้ายพับหูเก็บเอาหวีออก
หวีออกไม่ใช้หวีเหรอคะ
ไม่ใช้แล้ว เราต้องคงความยาวให้มากที่สุดอะ เอาเก็บ
พอไหมคะ
จอนให้บางนิดนึงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เก็บใช้หวี เก็บ ตรงขมับปาดเราบอกนิดหน่อย ดี ดีดีดีนั่นแหละ เนี่ยตามนิดนึงนิดเดียวไม่ต้องสั้นมากนะนิดเดียวนิดหน่อย นิดหน่อย a little bit นิดหน่อย ใช่ไหม แล้วก็ใช้มุมไปเลื่อนด้านซ้ายเอาหวีออก กันนิดเดียวนิดเดียวใช่ไหมเอานิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย พอ กันข้างหน้าเลย นะ ค่อยๆนิดนึงก็ถามพี่เขาเลยเนี่ยถามพี่เขาจะเอาประมาณไหน
เอาตามอันนี้ เอาตามรูปลายผมนะคะ
ตามผม ตามรูปได้ผม
นิดเดียว center ก่อน
เอา อันเล็กได้ไหมอ่ะ
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย มันมีอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ย นะ center จากตรงนี้ เข้าไปเลย
เอาตามลายผมนะคะ
นี่จ้ะ ไป ประมาณนี้โอเคนะ ไปค่อยๆกันไป นิดเดียว ไปทางนู้นนะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
นั่นแหละ นี่ แต่งเลย เดี๋ยวแต่งตรงนี้หน่อย วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบแล้วก็ช่างพัดมุกดาหารนะ ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานเป็นทานบารมีนะขอให้อานิสงส์ของการเป็นนายแบบ แล้วก็เป็นจิตอาสาวันนี้ขอให้ทั้งสองท่านอายุมั่นขวัญยืน กินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด-19 เฮงๆรวยๆนะ ตัดผมเก่งวันเก่งคืนแล้วกันสำหรับลูกศิษย์ทุกท่านนะที่มาออกหน่วยวันนี้ กดแชร์กดติดตามด้วย อยากจะเรียนตัดผม 0819856234 062-548-399 นะวันนี้ลาไปก่อนครับ
เอาตัวเล็กมัน จะได้เนียนกว่า สู้ตัวนี้ไม่ได้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย